ช้อปปิ้งบุญ เรื่องโดย ขวัญเพียงหทัย ตอน การพยาบาลของวันวิสาแขทิพย์เป็นคนไข้ห้องพิเศษมากว่าอาทิตย์แล้ว วันนี้กำลังจะกลับบ้าน วันวิสานางพยาบาลใจดี ก็คงนำยามาให้กินก่อนอาหารเช้า แขทิพย์เคยนึกทบทวนเมื่อสมัยเด็ก ครั้งแรกที่เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดไส้ติ่ง สมัยนั้นห้องแน่นไปหมด เธอถูกเข็นเตียงไปนอนที่ระเบียง คืนแรก แผลที่ท้องยังตึง เอื้อมมือขึ้นไปแขวนหูมุ้งไม่ถึง คุณยายเตียงข้างๆ แขวนหูมุ้งที่ตะปูให้ด้วยเมตตา นางพยาบาลก็แวะใส่ ทำเองสิ ใช้คนแก่ได้ไง คุณยายยิ้มให้ ช่างเขาเถอะลูก อย่าไปสนใจ พอเข้าโรงพยาบาลครั้งที่สอง ตอนคลอดลูก ก็ถูกดุบ่อยๆ คนไข้แปลกหน้าที่ร่วมห้องก็ว่า ช่างเขาเถอะอย่าไปสนใจ แขทิพย์คิดว่า การเป็นคนที่คนอื่นต้องยกให้ อย่าไปสนใจ เป็นคนที่โมฆะมากๆ แขทิพย์ภาวนาขอให้ตัวเอง อย่าต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะเป็นสถานที่ที่ขมขื่นที่สุด แต่มาที่นี่ได้เห็นวันวิสา ยิ้มแย้มใจดี ทุกคนดูใจดีไปหมด คนทำความสะอาดก็มีมารยาทมาก คนส่งอาหารก็อารมณ์ดียิ้มแย้มทักทาย เดี๋ยวนี้คนในโรงพยาบาลเปลี่ยนไปเยอะเชียวนะคะ เขาอบรมกันอย่างไร วันวิสายิ้ม
ส่วนของโรงพยาบาลให้นโยบายว่าคนไข้คือลูกค้าที่เราจะต้องดูแลค่ะ แต่ดิฉันเอง ดิฉันคิดว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ทำบุญทุกวัน
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือคะ แขที่แปลกใจ สมัยก่อน เธอเคยได้ยินทัศนคติที่ว่า พยาบาลต้องคอยดูแลเช็ดของสกปรกให้คนไข้ อยู่ใกล้ชิดกับเชื้อโรค อยู่กับหน้าตาที่เจ็บป่วยหดหู่ของคนไข้ ดูเหมือนชีวิตนางพยาบาลจะเป็นชีวิตที่น่าเบื่อหน่าย วันวิสายิ้ม
คนไข้มีความทุกข์อยู่แล้ว เราดูแลให้เขาสบายกายสบายใจขึ้นบ้าง เป็นบุญค่ะ ลูกหลานเขายังดูแลไม่ได้อย่างเราเลย
แขทิพย์ชื่นชมความคิดของวันวิสา มีหน้าเล่า เธอเห็นวันวิสาอารมณ์ดีทุกวัน
เราต้องอยู่ในอาชีพนี้ทุกวันตลอดชีวิต ถ้าคิดให้สุขก็สุขตลอดชีวิต จริงไหมคะ ธรรมะสอนให้โยนิโสมนสิการ คือคิดเป็น เพราะชีวิตเราจะสุขหรือทุกข์ ขึ้นอยู่กับความคิดของเราเอง ว่าเราจะเลือกคิดแบบไหน แล้วทำไมเราจะไม่เลือกคิดอย่างที่จะทำให้เราเป็นสุขล่ะคะ เวลาเห็นคนไข้ยิ้มให้เรา เพราะเขามีความสุขขึ้น เราก็สบายใจ เวลาเขาต้องการความช่วยเหลือ เราก็ช่วยได้ ช่วยเขาแล้วเรารู้สึกว่าตัวเราเองมีประโยชน์ มีคุณค่า ไม่ใช่คนไร้ค่าที่ไม่มีใครต้องการ
ถ้าทุกคนคิดได้อย่างคุณ ก็คงจะดีมากนะคะ
แคทิพย์เอ่ย วันวิสาพยักหน้าเล็กน้อย ยังคงยิ้มแย้มเช่นเคย
เวลาแต่งตัวจะมาเข้าเวร ดิฉันจะนึกว่ากำลังแต่งตัวจะไปทำบุญ มีความสุขดีค่ะ พระพุทธเจ้าสอนว่า เราควรมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ดิฉันว่าการทำงานของพยาบาลนี่ ปฏิบัติธรรมข้อนี้ได้เต็มที่ทั้งวันทุกวันเลยค่ะ
ช้อปปิ้งบุญ